สวัสดีครับมื้อนี้เรากลับมา เฮ็ด แกงอ่อมหอยขมเนาะครับเนาะหรือว่าแกงอ่อมหอยจูบนะ มาเบิ่งวิธีการว่าสิใส่อิหยังนำเนี่ยเฮ็ดแบบใด อย่างแรกเลยข้าวเบื่อ ประมาณ2ช้อน ตำข้าวเบื่อไปเลยครับ ข้าวเบื่อให้แหลก ครับข้าวเบื่อเฮาตำแหลกเรียบร้อยแล้วก็หัวหอม พริกกะเหรี่ยงแล้วก็กระเทียมครับ ใส่รวมเข้าไปกับข้าวเบื่อแล้วก็ตำได้เลย3อย่างนี้ ตำรวมกันแหลกเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปในหม้อบักหอยได้เลย นี่ก็ตะไคร้ครับ ใส่ลงไปพร้อม ตะไคร้ซอย เดี๋ยวเราจะทำการปรุง ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ผงชูรสครับ เกลือครับ น้ำปลาแดกครับใส่ลงไปเลย วันนี้เรามาทำการคนให้มันเข้ากันครับ หลังจากที่เราคนให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราเติมน้ำเข้าไปให้ท่วมบักหอยแล้วก็เอาขึ้นข้างเตาได้เลยครับ ขึ้นข้างเตาได้เลย ในระหว่างที่เรารอหม้อเดือดนะครับเรามาเตรียมตัวซอยผักหั่นผักไว้ถ่าเลย ต้นหอมครับ ต่อไปผักชีลาวครับ ต่อไปผักอีตู่ลาวครับ หรือว่าแมงลัก ต่อไป ผักตำลึงครับ สุดท้ายยอดผักใส่ครับหรือ ใบมะระ หม้อเดือดแล้วครับ หอม โอ้ยหอมครับ ชิมมึงครับ สุดยอดครับ ใส่ผักลงไปเลย คนในผักเข้ากันครับ สุกแล้วเรียบร้อยครับ ตักใส่ถ้วย อ่อมผักครับ เน้นผัก บักหอยบ่เน้น เรียบร้อยครับ